ผู้ประท้วงหนุนปาเลสไตน์ปิดท่าเรือปะทะตำรวจในมิลาน กดดันรัฐบาลอิตาลียุติหนุนอิสราเอล กลุ่มผู้ประท้วงและสหภาพแรงงานอิตาลีหลายร้อยคนปิดกั้นท่าเรือเจนัว เพื่อกดดันรัฐบาลอิตาลียุติการใช้ท่าเรือเป็นจุดส่งอาวุธและเสบียงไปยังอิสราเอล ท่ามกลางสงครามในฉนวนกาซา การชุมนุมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการนัดหยุดงานทั่วประเทศที่จัดขึ้นใน หกสิบห้า เมือง กลุ่มผู้ประท้วงสวมเสื้อปิดท่าเรือเพื่อหยุดสงคราม พร้อมโบกธงปาเลสไตน์และตะโกนคำขวัญฟรีปาเลสไตน์ ที่มิลานผู้ประท้วงบางส่วนปะทะกับตำรวจ ขว้างปาถังขยะ พลุไฟ และเก้าอี้เข้าใส่เจ้าหน้าที่ ขณะที่ตำรวจตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตา และมีรายงานผู้ถูกจับกุมกว่า สิบ คน และตำรวจบาดเจ็บประมาณ หกสิบ นาย แม้แรงกดดันจากประชาชนจะเพิ่มสูงขึ้น รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนียังคงสนับสนุนอิสราเอล และปฏิเสธการรับรองรัฐปาเลสไตน์ตามแนวทางของบางประเทศในยุโรป